BKK Drive for Her เปิดประสบการณ์ทดลองขับสำหรับสุภาพสตรี ที่เบนซ์ บี เค เค กาญจนาภิเษกตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง เก้า มีนาคม สองห้าหกแปด เพราะทุกเส้นทางผู้หญิงอย่างเราต้องเป็นผู้กำหนด ถึงเวลาที่ผู้หญิงเก่ง สวย แพง แบบคุณจะได้สัมผัส สมรรถนะของยนตรกรรมสุดหรู พร้อมทีมงานมืออาชีพของ Mercedes-Benz ที่จะดูแลคุณอย่างใกล้ชิดตลอดการทดลองขับค่ะ รับฟรีชุดของขวัญสุดพิเศษจากปันปุริ เมื่อลูกค้าเปิดประสบการณ์ทดลองขับที่โชว์รูมเบนซ์ บี เค เค กาญจนาภิเษกสำหรับลูกค้าสุภาพสตรี สิบห้า ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ลงทะเบียนทดลองขับผ่านที่ปรึกษาการขาย เพียงโพสต์ภาพความประทับใจระหว่างทดลองขับ ลงโซเชียล เปิดโพสต์สาธารณะ Check in เบนซ์ บี เค เค กาญจนาภิเษกและติด Hashtag BKK Drive for Her มาลงทะเบียนและขับเคลื่อนความมั่นใจไปกับเรานะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจทดลองขับ สามารถติดต่อเซลเมย์ได้ที่เบนซ์ บี เค เค กาญจนาภิเษกค่ะ